วิดีโอนี้ก็ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund ทางร้านเปิดตลอด 24 ชั่วโมง แถมมีเติมผ่าน UID ด้วยนะ ใครที่อยากจะประหยัดเงินในการเติมเกม ก็แนะนำเติมผ่านร้านนี้ได้เลยครับ ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน และที่จะขาดไม่ได้กับคนที่ใช้สายตาเยอะก็คือแว่น ophtus แว่นที่มาพร้อมกับเลนส์ช่วยกรองแสงสีฟ้า ลดอาการแสบตาแสบเกลือได้ ใครที่อยากได้แว่นทนๆใช้ได้ยาวๆ คุณภาพขั้นเทพ ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ในคำอธิบายคลิปได้เลยครับ มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะ สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming วิดีโอนี้ก็เป็นโชว์เคส Pure Fiction Patch 2.1 นะ ก็สำหรับทีมที่ผมใช้จะเป็นทีม Herta Hyper Carry ข้างบน แล้วก็ข้างล่างจะเป็นทีม Acheron นะครับ สำหรับตัว buff ที่ผมใช้ของทีมแรกจะเป็น buff ศาสตร์กระเซ็นก็คือหลังตัวละครใช้ไม้ตายเพื่อโจมตีแล้วจะเร่ง action 25%แล้วก็สร้าง damage แรงขึ้น 100%เป็นเวลา1 turn ซึ่งมัน perfect กับตัวของ Herta มาก เพราะว่าพอเขาใช้ไม้ตาย เขาก็จะปั่นกุลูกุลูต่อ ซึ่งไอตัวกุลูกุลูมันจะแรงขึ้นจากตรงนี้นะครับ เป็น buff ที่โหดมาก แล้วเรื่องเร่ง action ก็ดีมากๆด้วย ส่วนตัวของ Acheron ผมจะใช้เป็น buff อันที่ 2 คลื่นปะทะ ก็คือเมื่อศัตรูปล่อย skill ประมาณว่าเข้า turn ตัวเองนะครับ เขาจะติด debuff ซึ่งมันจะไปเพิ่มชาร์จไม้ตายให้ Acheron นะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะทำให้ Acheron ได้กดไม้ตายบ่อยมากๆ เป็น buff ที่เหมือนออกแบบมาเพื่อ Acheron โดยเฉพาะเลยนะครับ โคตรอวยเลยอันนี้ ก็ สำหรับของสวมใส่แบบเต็มๆ ผมจะมีโชว์ในช่วงท้ายคลิปนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายเป็นไอเดียนะสำหรับตัวติงหยุนผมก็เน้นความเร็ว เอามา buff มาสร้างแต้ม skill ต่างๆ แล้วก็ Light Cone แดนแดนเอามาเร่ง action ให้ทีม อันนี้ดีมากๆ ส่วน Relic ผมก็ใช้เป็น Musketeer ที่ให้ความเร็ว แล้วก็ตัวของฟีดที่ buff โจมตีก็มา buff ให้ Herta นะครับ ของสปาร์เกิลก็จะใช้เป็นสายความเร็วเหมือนกัน Light Cone ก็จะเป็นประจำตัวซ้อน1 Relic ก็เอาความเร็วจาก Musketeer แล้วก็ความแรงคิจากโบเกนคิวมา buff ให้ Herta ส่วน Herta ผมไม่ได้ทำความเร็วเลยนะครับ ก็จะใช้พวกการเร่ง action จากตัวสปาร์เกิลจากตัวเดนแดนแล้วก็ตัว buff ของด่าน แล้วก็ใช้สร้อยเป็นฟื้นพลังงาน เราจะได้ไม้ตายได้บ่อยขึ้น ใช้ตัว buff ของด่านได้บ่อยขึ้นไปด้วย Light Cone ก็เป็นติงหยวนซ้อน1 Relic เป็นแกนดุก แล้วก็เซต Space Sealing ซึ่งถึงผมจะไม่ได้พลังโจมตีเพิ่มจากตัวเซตนะฮะ เพราะว่าความเร็วผมไม่ถึง 120 แต่ว่าตัวออฟลองมันค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ผมก็เอามาใช้ไปก่อน พอดีว่าไอเน็ตผมไม่มีโบนัสน้ำแข็งนะฮะ แล้วก็ตัวของเหมย ก็เน้นความเร็ว Light Cone เป็น Memory ซ้อน 5 เอามาฟื้นพลังงาน Relic ก็เป็นให้ทำลายล้างกับเพนาคอนี่ซึ่งก็สามารถ buff โบนัส damage ให้กับตัว Herta ได้ ประมาณนี้ สำหรับทีมล่างตัวหลักไฟ ผมจะพยายามเน้นความเร็ว เพราะว่า เรื่องความถึกเรื่องการแท้งมันพออยู่แล้วนะฮะมอนมันตีไม่ได้แรงมาก เราเอาความเร็วมาจะได้แปะ debuff บ่อยขึ้นจาก skill แล้วตัวของ Light Cone ผมใช้เป็นอันนี้ทำไม เพราะว่า มันจะมีมอนที่มีพวกแช่แข็งแล้วก็พัวพันกักขังค่อนข้างเยอะ เราก็ใช้อันนี้มาเพิ่มโอกาสในการโดนโจมตีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมลอง test แล้วว่าต่อให้เราใช้เป็น Light Cone เทนอันนี้นะครับ ตัวของมอนมันจะโดนแปะ debuff จากตัว buff ของด่านอยู่แล้ว ประมาณว่าต่อให้คุณใช้อันนี้ไป คุณจะไม่ได้เพิ่มชาร์จให้ Acheron นะ เพราะว่าใน1 action มันจำกัดได้ว่าเราจะได้แค่1ชาร์จเท่านั้น ซึ่งไอ1 action นั้นเราได้จากตัว buff ของด่านอยู่แล้ว อันนี้ต่อให้ใช้ก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้เป็น Light Cone อันนี้แทน เอามาเพิ่มโอกาสในการโดนโจมตี แล้ว Relic ก็อันนี้ก็เพิ่มป้องกันเพิ่มโล่เนาะ ไม่ได้ซับซ้อนหรืออะไรพิเศษ จริงๆจะใช้เป็น Broken Kill ก็ได้นะสำหรับตัวประดับ แต่พอดีว่าของผม ไม่มีละ ตัวของแม็กซ์บอลผมก็จะบิวเป็นกึ่ง damage แล้วก็มีความเร็วพอประมาณ Light Cone ใช้เป็นอันนี้ให้สร้างสถานะกับฟื้นพลังงาน ซึ่งถ้าคุณไม่มี คุณจะใช้เป็น Light Cone ร้าน Herta เอาพลังงานเพิ่ม หรือคุณอาจจะใช้เป็นตัว Light Cone ของเซมโปเอาสร้างสถานะก็โอเคนะครับ Relic ก็เซต Prisoner กับเซต Space มาตรฐานไป เปล่าผมก็เน้นความเร็ว pure ๆเลย เอามาแค่แปะ debuff นะฮะ ใช้ Light Cone ลูกะ เอามาแปะ debuff เพิ่มชาร์จอย่างเดียว เซต ก็ได้ความเร็วแล้วก็ Broken Kill buff ให้ Acheron ตัวของ Acheron ก็ในรอบนี้ผมใช้รองเท้าเป็นความเร็วนะครับ เพราะว่ามอนมันไม่ได้ถึกมาก ผมใช้เป็นรองเท้าความเร็ว ผมก็สามารถปาดมอนตายได้ เพราะฉะนั้นผมเอาความเร็วมาแล้วก็กด skill บ่อยขึ้นได้ชาร์จบ่อยขึ้น ประมาณว่าเน้นไม้ตายบ่อยขึ้น ผมมองว่ามันโอเคกว่ากับศัตรูในโหมดนี้นะ damage Acheron มันค่อนข้างจะล้นอยู่แล้ว เน้นบ่อยไปเลย ตัว Light Cone ก็ประจำตัวซ้อน1แล้วก็ใช้เป็นไพโอเนียกับไอเนตนะครับ ไอเดียก็ประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกทีว่าของเต็มๆ มีให้ดูในช่วงท้ายนะ เรามาดู gameplay กันนะครับ ก็ใช้เทคนิค
涼しいですね。
buff ให้พร้อมก่อน ตัวของติงหยุน
見て見て。
เรา buff ให้ไม้ตายเต็มแล้วก็พอเริ่มมา
パーツアップグレード。鳴り響け。
เดี๋ยวเราจะใช้ตัวไม้ตายเลยนะฮะ อันนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าพอเราใช้ไม้ตาย มันก็จะทำการเร่ง action ให้ทุกคนในทีมนะครับ
千の珍奇をもって鼓舞を。
นี่นะฮะทำให้เราได้ turn เร็วขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้อง buff ตัวของ Herta
一心同期。
แล้วก็ผมจะ buff Herta ให้เรียบร้อยก่อน
諸悪退散。
แล้วเดี๋ยวค่อยให้เขาทำการ burst
動じないで。感謝してね。私が誰だか知ってる。こんな大きなダイヤモンドあげるね。
เต็มๆเลย ไม้ตายไป บึ้มไม้ตายเสร็จได้ buff damage นะฮะ
くるくる
แรงมากได้ buff damage แล้วก็
はっと
ไม้ตายก็จะมาเร็วมากนะครับ
くるりん。
นี่ไม้ตายกลับมาอีกรอบแล้วนะฮะ เพราะว่าเราใช้เป็นสร้อยฟื้นพลังงาน
私が誰だか知ってるの？
แล้วน้องก็คือปั่นรัวๆ เวลาน้องปั่นน้องฆ่าศัตรูได้ น้องก็ได้พลังงานนะครับ
こんな大きなダイヤモンド
เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามวน
あげるね。
loop นะฮะ ใช้ไม้ตายเรื่อยๆ ซึ่งเวลาที่น้องใช้ไม้ตายน้องก็ได้เร่ง action ด้วยนะฮะ
命の葉いずれ風に吹き落とされる。和をもって尊しとなす。はっ、何見てるの？ふっはっ、くるくる。
ไม้ตายมาแล้ว แต่ว่าตรงนี้เราก็ buff ก่อน buff ให้เรียบร้อย
かくれんぼしよっか。
ทั้ง skill ทั้งไม้ตาย
答え見つけてごらん。
จากนั้นก็ให้ Herta ทุบนะครับ
私が誰だか。こんな大きなダイヤモンドあげるね。くるりん。
เหมยก็ตีธรรมดาจริงๆแล้วแต้ม skill มันล้น แต่ว่าตีธรรมดาไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
感謝してね。はっとくるくる。
เรียบร้อย wave 2มา wave 3 แล้ว
客をもてなさないと。
wave 3เดี๋ยวเราให้ เรา buff โจมตีก่อน เดี๋ยวเรา buff โจมตีก่อนเลย
諸悪退散。遊んでよ。
แล้วก็ ดึงขึ้นมา
動じないで。私が誰だか知ってるの？
นั้นก็ฟาด
こんな大きなダイヤモンドあげるね。
ปึ้ม
くるりん。
ฟาดอีกทีนึง
くるくる。研究の価値あり。
เหมย buff หมดแล้ว skill ไป
本質は同じ。
ตีติงหยุนไหมตีติงหยุน
千の珍奇をもって鼓舞を。
ตรงนี้ไม้ตายเต็มปุ๊บผมก็ใช้เลยเพื่อที่ว่าจะได้เร่ง turn คนในทีมทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ พอผมกดเร่ง turn แล้ว
一心同期。
ตรงนี้ เราใช้ไม้ตาย Herta เลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพอผมใช้ไม้ตาย Herta มันจะเร่ง turn เขาให้แซงตัวของสปาร์เกิล
私が誰だか知ってるの？こんな大きなダイヤモンドあげるね。
ขึ้นมา โอเคสวย
くるりん。
ลูกน้องตายไหม ไม่ตาย นิดหนึ่ง โอเค
壊れないよ。
เราต้องพยายามเคลียร์ลูกน้องก่อนนะครับในโหมดนี้ เพราะว่าถ้าเราเคลียร์ลูกน้องไม่ได้
何見てるの？
บอสมันจะอึดมาก แต่พอเราเคลียร์หมดเมื่อไหร่ บอสมันจะโดน damage แรงขึ้น 5 เท่านะฮะ อันนี้ buff แล้วก็ทุบเลย
私が誰だかこんな大きなダイヤモンドあげるね。
くるりん。
ลูกน้องเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว
くるくる。生命は命のいずれ風に吹き落とされる。
ลูกน้องตายยังเหลือนิดเดียว แต้ม skill ผมเหลือแค่1แต้ม skill ผมเหลือแค่1เท่านั้น แต่ว่า sparkle ไม้ตายก็จะมาขาดแค่นิดเดียว กำลังคิดอยู่ว่าแต้มนี้ผมจะ
好機はあっという間に過ぎ去りますよ。
เอายังไงดี ผมเอาชัวร์แล้วกัน เดี๋ยวผมเก็บแต้มไม่ให้ sparkle ดีกว่า โอ้ นี่พลังงานมาพอดีเลย จริงๆเมื่อกี้ผมให้ติงหยุน buff ก็ได้นะฮะ เพราะว่าแต้มมันเหลือเฟือละ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่บอสตัวเดียว
かくれんぼし答え見つけてごらん。
มันก็น่าจะชิลแล้วแหละ ดึงขึ้นมา
動じないで。
ดึงขึ้นมาแล้วก็เคาะไป ปั๊บ ปั๊บ
客をもてなさ諸悪退散。優しくするね。
ดึงอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง
私が誰だかこんな帯のダイヤモンド
เวลาก็เหลือเยอะเลยนะฮะเหลืออีกตั้ง1
あげるね。
cycle เลย เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวครึ่งบน มาครึ่งล่างต่อ เราก็
対処法を考え
buff ให้เรียบร้อยก่อนเช่นเคย
願いましょ。
เทคนิคของ Acheron ค่อนข้างจะโกงมาก เพราะว่ามอนมี3 wave แล้วมอนก็จะโดนเบรกตอนเริ่มสู้ทุก wave เลยนะฮะ ในช่วง wave แรกๆนี้ ผมจะให้เปล่ากับแบ็กสวอนตีธรรมดาเป็นหลักนะครับ
まだ優勢ではありません。
เพื่อว่าจะได้สร้างแต้ม skill แล้วก็ตัวของมอนมันไม่ได้ถึกมาก เราไม่มีความจำเป็นต้องซีเรียสเรื่องการลดป้องกันเท่าไหร่
何が知りたいの？
สำหรับในช่วงแรกๆนี้นะฮะ
涙雨。
มีไม้ตายปาดไป มอนก็ตายหมดละ เราก็
敵データ収集捕獲マーク起動。
สร้างชาร์จไม้ตายให้ Acheron เรื่อยๆ
愉快の反撃の時間です。
ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ตีธรรมดาไปเลย ผมมั่นใจว่า damage Acheron ผมพอนะฮะ
私が守る。
แล้วก็ตัวหลักก็จะเน้นใช้ skill เป็นหลักเพื่อล่อเป้า เพราะว่ามันมีมอนที่มีพวกกักขังค่อนข้างเยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราใช้ skill มันก็จะเพิ่มชาร์จให้กับตัวของ Acheron ด้วย คราวนี้เวลามอนเข้า turn นะฮะ เราจะได้ชาร์จด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น buff ของด่าน ทำให้ Acheron ไม้ตายได้เร็วมาก แต่ว่านี้มอนมันตายก่อนจะได้ action นะฮะ ตามหลักแล้วถ้ามอนมันได้ action เนี่ย เราก็จะได้ชาร์จมา อันนี้ได้มาแล้วจากตัวนาฬิกาเมื่อกี้
涙雨。
แล้วเราก็ฟาดเลย wave แรกๆก็เน้นเคลียร์มอนให้เร็ว buff อันนี้คือออกแบบมาเพื่อ Acheron จริงๆนะ <laughs> มันโกงมากอะ แล้วมอนนี่คือเวลาตายก็มีระเบิด ไปแปะ debuff ใส่เพื่อน หรือไม่ก็ไปเบรกเพื่อน ทำให้ Acheron ได้ชาร์จเร็วเวอร์ๆเลย
敵ターゲットを確認。
อวยแบบไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว
まだ立ち上がりますか？
จริงๆแล้วตรงนี้ผมน่าจะรอให้มันเข้า turn ตัวนาฬิกาก่อน ได้ชาร์จฟรี1อัน แต่ไม่เป็นไร ปล่อยไปละ
何が知りたいの？
หมา2 ตัว
敵データ捕獲マーク起動。
เป็น2 ตัวที่
愉快な反撃の時間です。
น่ารังเกียจมากเลย เพราะว่ามันมาตอนเพื่อนตายหมดแล้วนะ จะใช้ไม้ตาย
協調よ。
Acheron ปาดก็ไม่คุ้มเท่าไหร่
移ろ皆そこで深淵を迎える。
ตรงนี้ผมก็จะให้แบ็กสวอนเป็นคนเก็บนะครับ ตัวหลักผมจะยังเก็บไม้ตายเอาไว้ก่อน
あがく必要はなさそうだ。すべては消える。
โอเค damage แบ็กสวอนช่วยเคลียร์ได้ ไม่ต้องไปเสียไม้ตายอยู่
支援開始いたします。
แล้วตรงนี้มันจะเริ่มเข้าช่วงบอสละ เดี๋ยวเราก็โฟกัสที่เคลียร์ลูกน้องก่อนเหมือนเดิมแต่ว่าตรงนี้ผมก็จะลดป้องกันบอสเผื่อไว้เลย
運命は選択では。最悪の力。
มันเข้า phase สุดท้ายแล้ว
ダンス、戦闘準備。
แล้วตัวหลักสำคัญมากคือต้องกด skill เพราะว่า บอสมันมีแช่นะครับ แล้วก็มอนมีกักขังเยอะ อันนี้สำคัญมากเลย ตัวหลักต้องกด skill แต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวผมใช้ไม้ตาย Acheron
涙。
เคลียร์ไปก่อน เพราะว่าตัวชาร์จสะสมมัน2ละ มันใกล้จะเกินละ
降りてあふれる。
ป้าไป แล้วตัวหลักก็ล่อเป้า สำคัญมากจริงๆนะฮะ Acheron ก็ skill เก็บชาร์จ
引導を渡そう。涙雨。
ฟาดเลย ตุ้ม
降りてあふれる。
ตรงนี้ผมจะให้ตัวหลักใช้ไม้ตายเพื่อเบรกมอนนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม้ตายตัวหลักเบรกมอนได้ Acheron ก็จะได้ชาร์จนะครับ เพราะว่าการเบรกนับเป็นการแปะ debuff แต่ว่าโดนแช่ก่อนก็ไม่เป็นไร เปล่าไม้ตายจะมาแล้ว
まだ立ち上がりますか？捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
เดี๋ยวพอเข้า turn มอน เราก็ได้ชาร์จ
何が知りたいの？
เดี๋ยวเรา ลดป้องกันตัวนี้ก่อนดีไหม จริงๆแล้วเปล่าลดไปแล้ว ถ้างั้นก็ให้ Acheron ปาดก่อนก็ได้
涙雨。
ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัว mini boss น่าจะตายแน่ๆ
降りてあふれる。
เรียบร้อย แล้วคราวนี้แต้ม skill เราเหลือไม่เยอะมากเท่าไหร่ เดี๋ยวมีเปล่าช่วยน่าจะพออยู่ ลดป้องกันตัวนี้ไปก่อน
最悪の
ตัวหลักนี้คือโดนแช่ยาวๆเลยนะฮะ ถ้า Acheron โดนแช่ขึ้นมานี่คือบอกเลยว่าจบ ต้องเอาตัวหลักมาล่อไป ลดป้องกัน ไม่ตายมาละ
涙雨。
降りてあふれる。
定められた季節。
เหลือแค่
敵データ捕獲マーク起動。
ลูกน้องตัวเดียวแล้ว
愉快な反撃の時間です。
ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะ ผมคิดว่าบอสยังโดนลดป้องกันจากตัวของแม็กซวอนอยู่ นี่นะฮะยังเหลือ2 turn เพราะฉะนั้นตีธรรมดาก็ได้
記憶を皆そこで深淵を迎えよ。
ตัวหลักก็แปะ debuff เพิ่มชาร์จให้ Acheron ไป แล้ว Acheron ก็ปั่นเลย
涙
น่าจะเรียบร้อยแล้วแบบนี้
降りてあふれる。
จบด้วยตัวหลักละกันนะฮะเท่ๆ
槍先に火を、
ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับโชว์เคส
炎の槍を
80,000 คะแนน Pure Fiction รอบนี้
断ち切れ。
ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ